สวัสดีครับพบกับผมช่างโห้ซ่อมง่ายๆไม่มีกั๊กอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถึง EP ที่ 21 แล้วนะครับก่อนที่จะเข้าไปชมสาระดีๆมีประโยชน์กันก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนช่างเราได้ดูกันต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนบูชพัดลม hatari นะครับ16 นิ้วเป็นหัวกะโหลกจีนนะครับ ช่างหลายๆท่านก็มีปัญหากับการที่ว่าถอดออกมาแล้วเนี่ยใส่กลับเข้าไปแล้วบูชมันไม่ค่อยแน่นนะครับวันนี้ผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะสำหรับให้ใส่กลับเข้าไปแล้วเนี่ยมันแน่นปึงปังนะครับ ยิ่งเสียกว่ามาใหม่ๆจากโรงงานซี่นะครับครับเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูคลิปด้านในกันเลยครับ
โปรดกดไลค์ส่งแรงใจให้ช่างโห้ กดโลโก้ติดตาม กันเถิดหนา กดกระดิ่งสั่นกิ้งกลิ้งตอนช่างมา แบ่งวิชาความรู้สู่เพื่อนกัน เราไปพบคลิปด้านในกันเลยครับ
ครับเดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการ ทำงานกันเลยนะครับวิธีการเปลี่ยนบูช hatari จีนนะฮะรุ่นนี้ เวลาใส่กลับไปแล้วบูชมันชอบหลวม ขั้นตอนแรกก็ใช้มีดปลายแหลมนะครับจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าอันนี้มันแนบ อยู่กับหัวกะโหลกมากแล้วก็แซะขามันออกมาทั้ง4ข้างนะครับ
Hey, check this out though. I gave you 10 a week ago. You told me that you got me when your check came
พยายามทำให้ขามันตั้งฉากมากที่สุดนะครับ ถ้ามันยังตั้งไม่ดีก็หาครีมมา บีบมันแล้วก็ดูด้วยตาเวลาที่เราจะเอาเข้าหรือว่าเอาออกมันจะได้ง่ายนะครับเพราะว่าถ้าขามันเบี้ยวสักนิดนึงแล้วใส่มันจะยุ่งยาก สำหรับตัวนี้เนี่ยแกนกับบูชมันติดกันแล้วนะครับบูชมันเสียเยอะนะฮะน้ำมันบูชแห้งเลย ครับก็เลยต้องเอาออกมาแบบนี้ละฮะบูชติดแกนออกมาด้วยเลย เวลาที่เราถอดบูชออกมาแล้วอย่าคิดว่ามันใช้ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันในตัวบูชเนี่ยมันหมดแล้วนะครับบางท่าน นำกลับไปใช้ใหม่นะครับโดยการเติมน้ำมันลงไปในผ้าซับน้ำมันใหม่ก็ มันไม่ช่วยเท่าไหร่นะครับคือมันใช้งานได้จริงนะครับแต่ว่าอายุการใช้งานมันสั้นนะครับ ถ้า มีงานแบบนี้เข้ามาแนะนำให้เปลี่ยนไปเลยนะครับ ที่ดีที่สุดควรจะเปลี่ยนทั้งชุดนะฮะ และอันนี้ก็เป็นที่ซับน้ำมันอันเก่าของ hatari นะครับผมแซะซะบี้แล้วครับซึ่งอันนี้ผมทิ้งหมดนะครับ ก็อย่าไปใช้มันฮะเราใส่ผ้าซับน้ำมันของเราเข้าไปเลยนะฮะ อันนี้เป็นขาล็อกบูทนะครับสปริงล็อกบูทสังเกตดูมันจะมี2ด้านด้านหนึ่งมันจะคมนะฮะด้านตรงกลางจะคม เราก็ หงายทางด้านคมนี่แหละ ขึ้นมานะ ขึ้นมาแล้วเราก็งัดขาเราก็ เอาขามันขึ้นให้มันงุ้มขึ้นมาด้านหน้านิดนึงนะครับทั้ง3ขาเห็นไหมครับ3ขาให้มันงุ้มมาด้านหน้านิดนึงนะครับมันจะได้มีแรงผลักกับถ้วยบูทให้กดบูทให้แน่นนะครับตรงนี้เป็นเทคนิคอันหนึ่งนะครับที่เพื่อนช่างนำไปใช้ได้นะครับมันจะทำให้บูทเนี่ยแน่นนะครับไม่กลิ้งไปกลิ้งมาง่ายจนเกินไปนะฮะ ครับเสร็จเรียบร้อย ก็ขั้นตอนอื่นก็ปกตินะครับ ใส่บูทนะครับแล้วก็เอาผ้าซับน้ำมันผมแนะนำผ้าซับน้ำมันเนี่ยเราชุบน้ำมันไปเลยนะครับ เพราะหยอดบางทีมันจะเข้าไม่ถึงข้างในนะฮะเราก็ชุบเอาไว้เลยนะครับชุบน้ำมันไว้แล้วก็วาง ส่วนที่ใส่น้ำมันเก่าของเขาก็ทิ้งไปเลยนะฮะไม่ต้องไปใช้นะฮะก็แหวนใส่ลงไป ขามันยังงุ้มมาข้างหลังนิดนึงเห็นไหมครับ เวลาที่เราใส่ถ้วยบูทเข้าไปเนี่ยถ้วยบูทอ่ะมันจะไปค้ำขาเนี่ยให้กดลงไปให้แน่น
Give me my money.
นะครับ เห็นไหมครับนี่นะ
Give me my money.
ก่อนใส่ก็ดูให้ตั้งฉากให้เรียบร้อยนะฮะขามัน
Give me one. Then
ที่กดบูทก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะฮะเวลาที่จะกดฝาบูทให้มันลงไปแน่นๆเพื่อเราจะได้ต่อขามันกลับไปก็ไปเอาไอ้ทุ่นมันนะ เอาแหวนล็อกมันออกซะนะฮะ แหวนสปริงที่มันล็อกอยู่ตรงแกนเอาออกซะนะครับแล้วก็เอามา เสียบเข้าไปในบูทนั่นแหละครับ นะฮะก็เอาของเดิมมันนั่นแหละนะครับเสียบเข้าไป ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วก็กดไว้กับโต๊ะนะกดไว้กับโต๊ะนะให้มันดันถ้วยบูทขึ้นมาให้ขามันขึ้นมาให้สุดนะครับ แล้วก็ ครีมเคิร์มอะไรใกล้มือก็ตอกเข้าไปเลยนะครับตอกขาพับเข้าไปให้แน่นๆเหมือนที่เขาทำมา
Hey, check this out though.
เพียงเท่านี้ การเปลี่ยนบูทเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ hatari จีนก็ไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรมันเยอะนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็มี
You ain't been picking up. You
เหล็กอัดสำลีของเขานะครับเอามาจากโรงงานทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องไปใช้ใช้ผ้าซับน้ำมันของเราใส่เข้าไปแทนเลยนะครับ
I'm posted right up in your driveway.
แล้วก็งัดฝาบูทขึ้น นิดนึงนะครับฝา
I'ma beat you up.
สปริงบูทเพื่อความแน่น
I'ma tear you down. I'ma turn your little smile into a big old frown. Yeah. Cause evidently.
ครับและก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหวังใจว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างหลายๆท่านนะครับหรือท่านพ่อบ้านแม่บ้านจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ดูจบเรียบร้อยแล้วก็ช่วยกดแชร์นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับที่จะทำคลิปดีๆต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ